เด็กชายยากจนเดินเข้ามาหามหาเศรษฐี พร้อมคำพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ชายผู้มั่งคั่งถึงกับนิ่งไปทั้งตัว ทำไมแม่ของเด็กคนนั้นถึงพกภาพของมหาเศรษฐีไว้ในกระเป๋าสตางค์ และคำตอบที่ซ่อนอยู่ในรูปถ่ายใบนั้น กลับเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าความจริงบางอย่างอาจเจ็บปวด แต่ความรักยังคงงดงามเสมอ เด็กชายตัวเล็กในเสื้อผ้าขาดวิ่งเดินเท้าเปล่าบนถนนกรุงเทพที่ร้อนระอุ เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้มเขามองไปรอบตัวเห็นผู้คนรีบเดินผ่านโดยไม่เหลียวมอง กลิ่นควันรถและกลิ่นเนื้ออย่างจากแผงข้างทางปะปนกันในอากาศ เขาหยุดหน้าร้านหรูร้านที่กระจกใสสะท้อนภาพเขาเหมือนเงาที่ไม่มีค่า ภายในร้านมหาเศรษฐีวัยกลางคนกำลังยืนเลือกนาฬิกาเรือนใหม่แสงไฟสะท้อนโลหะเงาวับ เด็กชายสูดลมหายใจลึกแล้วเดินเข้าไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว พนักงานรีบเข้ามาขวางแต่เสียงของเด็กชายดังขึ้นก่อน คุณลุงครับผมอยากพูดกับคุณสักนิดเดียว มหาเศรษฐีเหลือบตามองเห็นความสกปรกความเหนื่อยล้าและแววตาที่ไม่ยอมแพ้ เธอมีอะไรจะพูดกับฉัน น้ำเสียงเขาเย็นชาแต่แฝงความสงสัย เด็กชายกำมือแน่นใจเต้นแรงราวกลองศึก แม่ของผม เขาเริ่มพูดเสียงสั่นเล็กน้อย แม่ของผมพกภาพของคุณไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ ทั้งร้านเงียบลงทันที มหาเศรษฐีชะงักมือที่ถือกระเป๋าสตางค์หยุดนิ่งกลางอากาศ แสงจากไฟสะท้อนในดวงตาเขาเหมือนประกายความทรงจำที่ถูกปลุกขึ้น เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆ แต่ในใจของชายคนนั้นกลับมีเสียงคำถามนับร้อยดังระงม เด็กชายมองเขาอย่างตรงไปตรงมาดวงตาไม่กระพริบ แม่บอกว่า วันหนึ่งคุณจะจำเธอได้ มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบแน่นอยู่ในอก ภาพใบหน้าของหญิงสาวในอดีตแวบเข้ามาในหัวพร้อมรอยยิ้มที่เขาเคยลืมไปนานแล้ว ริมฝีปากของเขาเริ่มสั่นแต่พูดไม่ออก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงในอากาศเริ่มจืดจางเหลือเพียงกลิ่นฝุ่นจากรองเท้าเด็กชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า เสียงหัวใจของเขาเต้นดังขึ้นทุกวินาที และในแววตาของเด็กชายเขาเห็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยกล้ามองตรงๆมาก่อน มหาเศรษฐีค่อยๆย่อตัวลงสายตาเขาจ้องเด็กชายตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง แม่ของเธอ ชื่ออะไรนะ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสั่นไหว เด็กชายยิ้มบางๆดวงตาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งความเศร้า แม่ชื่อลินครับ ชื่อที่หลุดออกมาทำให้หัวใจของชายผู้มั่งคั่งหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลิน ชื่อที่เคยอยู่ในทุกบทเพลงทุกจดหมายที่เขาไม่เคยส่งออกไป เขาจำได้ว่าเคยสัญญากับหญิงสาวคนนั้นว่าจะกลับมา หลังจากสร้างฐานะให้มั่นคง แต่เขาไม่เคยกลับมาเลย มือของเขาเริ่มสั่นเขามองเด็กชายตรงหน้าอีกครั้ง จมูกโด่งเล็กๆรอยยิ้มแบบเดียวกับหญิงคนนั้นทุกอย่างเหมือนภาพสะท้อนจากอดีต แม่ของเธอ ยังอยู่หรือเปล่า เขาถามด้วยเสียงที่แทบขาดห่วง เด็กชายเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบแม่จากไปเมื่อปีที่แล้วครับ คำตอบนั้นเหมือนค้อนหนักตีลงกลางใจของมหาเศรษฐี เขาเริ่มหายใจถี่ขึ้นความเงียบในร้านหรูเปลี่ยนเป็นความอึดอัดที่แทบจะกลืนกินอากาศพนักงานทุกคนก้มหน้าไม่มีใครกล้าขยับเด็กชายยกมือขึ้นค่อยๆหยิบกระเป๋าสตางค์เก่าขาดจากกระเป๋ากางเกงเขาเปิดมันออกอย่างระมัดระวังดึงภาพเก่าที่เริ่มซีดจางออกมาภาพชายหนุ่มในชุดสูทยืนเคียงข้างหญิงสาวในชุดเรียบง่ายทั้งคู่ยิ้มให้กล้องอย่างมีความสุขแม่บอกว่าท่านเป็นคนที่ใจดีที่สุดที่เธอเคยรู้จักเด็กชายพูดเบาๆน้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของมหาเศรษฐีเขาค่อยๆยื่นมือไปรับรูปนั้นไว้เหมือนกลัวว่า มันจะละลายหายไปในอากาศนิ้วของเขาสั่นเมื่อสัมผัสกระดาษเย็นๆความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาเสียงหัวเราะของลินในวันที่ฝนตกกลิ่นดอกไม้ริมระเบียงเสียงเพลงจากวิทยุเครื่องเก่าฉันเขาพูดไม่ออกเด็กชายมองเขาอย่างนิ่งสงบ แม่บอกว่าถ้าวันหนึ่งผมเจอคุณให้ผมบอกว่าแม่ให้อภัยแล้วครับคำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีแทบทรุดเขาหลับตาแน่นน้ำตาหยดแรกไหลรินลงแก้มที่ไม่เคยเปียกด้วยน้ำตามานานหลายสิบปีเสียงนาฬิกาในร้านเดินต่ออย่างเยือกเย็นเด็กชายค้อมหัวเบาๆแล้วหันหลังจะเดินออกไปแต่ก่อนที่เขาจะก้าวถึงประตูมือใหญ่ของมหาเศรษฐีคว้าแขนเขาไว้แน่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเสียงของเขาสั่นแต่แฝงความร้อนรนเด็กชายหยุดเดินหันกลับมามองอย่างสงสัยเธอมีบ้านอยู่ที่ไหน ไม่มีครับผมกับแม่เคยอยู่ที่เพิงท้ายตลาดแต่ตอนนี้ผมอยู่ลำพังคำตอบนั้นเหมือนมีดแทงลงในความรู้สึกผิดที่ฝังลึกมานานของชายผู้นั้นมหาเศรษฐีมองเด็กชายตรงหน้าราวกับมองภาพในกระจกสะท้อนอดีตที่เขาอยากลืมแต่ไม่อาจหนีเขาสูดลมหายใจลึกพยายามกลืนความรู้สึกทุกอย่างไว้ในอกตั้งแต่วันนี้ไป เขาพูดช้าๆเสียงเต็มไปด้วยความหนักแน่นแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบเสียงฟ้าร้องดังสนั่นจากภายนอกฝนเริ่มตกกระหน่ำกลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในร้านแสงฟ้าแลบสะท้อนในกระจกเห็นภาพมหาเศรษฐี จับมือเด็กชายไว้แน่นในดวงตาทั้งสองคนมีบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเสียงฝนกระทบกระจกดังเปาะแปะเสียงน้ำจากท้องฟ้าราวกับกำลังชะล้างบาปที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของชายผู้มั่งคั่งเด็กชายยืนนิ่งมองมือที่ชายคนนั้นจับไว้แน่นเขารู้สึกถึงความอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมานาน มหาเศรษฐีมองหน้าเด็กชายดวงตาแดงก่ำจากหยาดน้ำตาและความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามาตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะไม่มีวันอยู่คนเดียวอีกแล้ว เขาพูดช้าๆชัดทุกคำเด็กชายเบิกตากว้างใบหน้าปนระหว่างความดีใจและความกลัวผมหมายความว่าอะไรครับเสียงของเขาเบาเหมือนสายลมที่กลัวจะทำให้ความฝันพังลง มหาเศรษฐีค่อยๆลุกขึ้นเต็มความสูงเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นฝนเท กระหน่ำบนถนนแออัดรถติดแน่นแต่ไม่มีใครหันมาสนใจโลกภายนอกของคนตัวเล็กๆเหล่านี้เลยหมายความว่าตั้งแต่นี้ไปเธอจะมาอยู่กับฉันเด็กชายชะงักเหมือนหายใจไม่ออกฉันเคยผิดกับแม่ของเธอฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกของเธอต้องลำบากอีกต่อไป เสียงของชายผู้เคยแข็งแกร่งในโลกธุรกิจสั่นระรัวเหมือนหัวใจที่เพิ่งเริ่มเต้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เด็กชายยกมือขึ้นลูบตาน้ำตาที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็นเริ่มเอ่อออกมา แม่ แม่คงดีใจมากครับถ้าได้ยิน เขากระซิบเบาๆเสียงขาดห่วง มหาเศรษฐีค่อยๆย่อตัวลงอีกครั้งแล้วโอบเด็กชายไว้แน่น เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกแต่ภายในร้านกลับเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจสองดวงเต้นพร้อมกัน พนักงานที่ยืนอยู่ไกลๆหลบตาหลายคนแอบน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ในอ้อมกอดนั้นมหาเศรษฐีรู้สึกถึงกลิ่นเสื้อผ้าที่เปียกฝนกลิ่นดิน และกลิ่นความจริงที่เขาเคยหนีมาตลอดชีวิต แม่ของเธอ เขาพูดเบาๆขณะหลับตาแน่น เธอเคยบอกฉันว่าความร่ำรวยไม่อาจซื้อความสุขได้ฉันไม่เคยเข้าใจเลยจนถึงตอนนี้ เด็กชายซบไหล่เขาน้ำตาไหลเงียบๆลงบนเสื้อสูทราคาแพง ข้างนอกเสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนเหนือท้องฟ้ามืดครึม มหาเศรษฐีคลายอ้อมกอดเล็กน้อยแล้วพาเด็กชายเดินออกจากร้านไปท่ามกลางสายฝน ผู้คนในถนนต่างหันมองเมื่อเห็นชายในชุดสูทหรูเดินเคียงข้างเด็กยากจนมือทั้งสองประสานกันแน่น น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าผ่านหัวใจที่เพิ่งถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้ง เขาพาเด็กชายขึ้นรถหรูประตูปิดลงอย่างนุ่มนวลเสียงฝนกลบเสียงโลกภายนอกทั้งหมด ระหว่างทางกลับบ้านเด็กชายเงียบงัน แต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจ มหาเศรษฐีมองผ่านกระจกเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในแววตาเด็กชาย ไม่ใช่ภาพของชายร่ำรวยอีกต่อไปแต่เป็นภาพของพ่อ ที่เพิ่งเข้าใจว่าความสูญเสียยิ่งใหญ่เพียงใด รถแล่นช้าๆผ่านแสงไฟถนนที่พร่ามัวด้วยละอองฝน แม่ของเธอเคยชอบฝนแบบนี้ไหม ชายคนนั้นถามอย่างอ่อนโยน เด็กชายพยักหน้าแม่บอกว่าฝนทำให้โลกสะอาดขึ้นครับ มหาเศรษฐียิ้มเศร้าใช่ มันทำให้หัวใจสะอาดขึ้นด้วย เขาหยิบรูปที่เด็กชายให้มาก่อนหน้านั้นออกมาดูอีกครั้ง แสงไฟจากถนนสะท้อนบนรูปนั้นเห็นรอยยิ้มของหญิงสาวที่เขาเคยรักสุดหัวใจ เขายกมือแตะภาพเบาๆแล้วกระซิบขอโทษนลิน ฉันกลับมาช้าไป เสียงรถแล่นผ่านน้ำกระเซ็นดั่งเสียงคำอธิษฐานที่หล่นลงบนพื้นโลก ในใจของเด็กชายเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ในใจของมหาเศรษฐีเขารู้เช่นกันว่า ความร่ำรวยทั้งหมดในชีวิตไม่เคยมีค่าเท่ามือเล็กๆ ที่กำลังจับมือเขาไว้แน่นในคืนนี้ รถคันหรูแล่นฝ่าฝนไปเรื่อยๆถนนส่องแสงจากไฟสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับราวกับดวงดาวตกลงมาบนพื้น ภายในรถมีเพียงเสียงฝนและลมหายใจของสองชีวิตที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะมาอยู่ร่วมเส้นทางเดียวกัน เด็กชายเอียงหน้าแนบกระจกมองหยดน้ำที่ไหลลงช้าๆเหมือนมันกำลังร้องให้แทนใครบางคน มหาเศรษฐีเหลือบมองเขาเป็นระยะใบหน้าเล็กนั้นคล้ายภาพจากอดีตที่ไม่มีวันลืม เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวส่งให้เช็ดหน้าเสียหน่อยเดียวไม่สบาย เด็กชายรับมาอย่างเกรงใจมือเย็นเฉียบสั่นนิดๆ แต่ในความอุ่นของผ้ากลับรู้สึกถึงความห่วงใยที่แท้จริง ขอบคุณครับคุณลุง เสียงเรียกนั้นสะกิดหัวใจของชายผู้มั่งคั่งอย่างแรงเขาเผลอกัดริมฝีปาก เพื่อกลั้นอารมณ์ที่พุ่งขึ้นมา เขาไม่อยากเป็นเพียงคุณลุงสำหรับเด็กคนนี้อีกต่อไป รถจอดหน้าคฤหาสน์ใหญ่ประตูเหล็กอัตโนมัติเปิดช้าๆเสียงเครื่องยนต์เบาลงจนเหลือเพียงเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุดเด็กชายมองบ้านหลังโต ตรงหน้าดวงตาเบิกกว้างแสงไฟจากหน้าต่างสะท้อนเข้าตาเหมือนโลกอีกใบที่เขาไม่เคยเข้าใกล้ นี่บ้านของคุณเหรอครับใช่ชายคนนั้นตอบเสียงเบา แต่คืนนี้มันจะเป็นบ้านของเราเด็กชายชะงักหันมามองเขาเหมือนกลัวจะเข้าใจผิดของเราเขาทวนคำอย่างไม่มั่นใจใช่ของเรา ชายคนนั้นย้ำอีกครั้งน้ำเสียงมั่นคงกว่าทุกคำพูดที่เขาเคยเอื้อนเอ่ยในชีวิตเมื่อเดินเข้ามาภายในเด็กชายรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบแชนเดอเลียบนเพดานเปล่งประกายแสงไฟสะท้อนบนแก้วใส และภาพวาดหรูที่เรียงรายตามผนังแต่ทุกอย่างกลับเงียบว่างราวกับไม่มีชีวิตบ้านหลังนี้ใหญ่เหลือเกินเด็กชายพูดเบาๆ แต่ทำไมมันเงียบจังครับมหาเศรษฐีหยุดเดินคำถามนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางความว่างในหัวใจเพราะฉันอยู่คนเดียวมานานเกินไปแล้ว เขาตอบพลางมองขึ้นไปยังบันไดหินอ่อนที่ทอดยาวสู่ชั้นบนเด็กชายก้มหน้าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแต่ในความเงียบนั้นเขารู้สึกได้ถึงความเศร้าที่ซ่อนอยู่หลังแววตาของชายคนนี้มหาเศรษฐีพาเด็กชายไปยังห้องเล็กข้างห้องทำงานห้องที่เคยเก็บของเก่า และความทรงจำที่ไม่เคยมีใครแตะต้องที่นี่แม่ของเธอเคยมาเขาพูดเบาๆพร้อมเปิดประตูกลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝุ่นจางๆลอยมาเด็กชายเดินเข้าไปอย่างช้าๆบนผนังยังมีภาพหญิงสาวในกรอบไม้ภาพถ่ายใบเดียวที่ยังไม่ถูกย้ายหรือทิ้งหญิงสาวในภาพยิ้มอ่อนโยนแววตาเต็มไปด้วยชีวิตแม่เด็กชายพึมพำเบาๆนิ้วเล็กแตะกรอบรูปอย่างระมัดระวังมหาเศรษฐีมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ปวดร้าวเธอมาที่นี่ครั้งสุดท้ายเมื่อยี่สิบปีก่อนเขาพูดเสียงแผ่ว ตอนนั้นฉันเลือกงานมากกว่าเธอฉันคิดว่าความสำเร็จคือทุกสิ่งเขาหยุดชั่วครู่สูดลมหายใจลึกแต่พอฉันสำเร็จจริงๆฉันก็ไม่มีใครเหลืออยู่เลยเด็กชายเงยหน้ามองดวงตาใสส่องประกายเศร้า แม่เคยพูดถึงคุณบ่อยครับแต่เธอไม่เคยโกรธเลยชายคนนั้นหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาเธอเป็นคนดีเกินไป ดีเกินกว่าที่ฉันสมควรได้รับเขาเดินไปที่โต๊ะไม้เปิดลิ้นชักออกเผยให้เห็นซองจดหมายสีซีดหลายใบเธอเคยเขียนมาหาฉันแต่ฉันไม่เคยเปิดอ่านเลยจนกระทั่งปีที่แล้วเขาหยิบซองหนึ่งขึ้นมายื่นให้เด็กชายนี่ของแม่เธอเด็กชายรับไว้ด้วยมือที่สั่นใบหน้าซึมด้วยหยาดน้ำตาเขาเปิดจดหมายออกช้าๆตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือเรียบร้อยยังคงชัดเจนถึงคนที่ฉันรักเด็กชายเริ่มอ่านเสียงของเขาสั่น เมื่ออ่านข้อความของแม่ที่ยังไม่จางหาย ในจดหมายแม่พูดถึงวันที่เธอรอวันที่เธอเชื่อว่า เขาจะกลับมาวันที่เธอให้อภัยและท้ายจดหมายมีประโยคสั้นๆว่า ถ้าคุณได้อ่านจดหมายนี้ฉันคงไม่ได้อยู่ดูแล้วแต่โปรดดูแลลูกของเราแทนฉันด้วยเด็กชายหยุดอ่านน้ำตาหยดลงบนกระดาษมหาเศรษฐีทรุดลงข้างเขามือใหญ่โอบบ่าเล็กไว้แน่นเขาไม่พูดอะไรอีกเพราะไม่มีคำใดจะชดเชยความผิดที่ก่อไว้ได้เสียงฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุดแต่ภายในห้องนั้นทุกหยดน้ำเหมือนเสียงของการให้อภัยที่กำลังหลั่งรินเขามองเด็กชายแล้วพูดเบาๆด้วยเสียงที่แทบกลืนหายไปกับลมหายใจต่อจากนี้พ่อจะไม่หนีอีกแล้วเด็กชายหันมาช้าๆน้ำตายังคงเปื้อนแก้มแต่ริมฝีปากเริ่มยกขึ้นเป็นรอยยิ้มรอยยิ้มเล็กๆที่มีแสงแห่งชีวิตและในขณะนั้นเองแสงฟ้าผ่าฉายแสงผ่านหน้าต่างส่องภาพของแม่ที่อยู่บนผนังรอยยิ้มของเธอในภาพดูอ่อนโยนกว่าที่เคยเหมือนกำลังมองดูพวกเขาอย่างเงียบๆราวกับในที่สุดเธอก็ได้เห็นคำสัญญาที่เคยรอคอยมาตลอดชีวิตมหาเศรษฐีนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนแสงฟ้าผ่าผ่านหน้าต่างยังสะท้อนในดวงตาเขาแต่คราวนี้ไม่ใช่ประกายของความกลัวหรือความเสียใจมันคือประกายของการตื่นรู้เขามองไปที่รูปของหญิงสาวอีกครั้งรอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมเหมือนเธอไม่เคยจากไปจริงๆลินเขาพึมพำชื่อของเธอเบาๆเหมือนกลัวว่าถ้าพูดดังเกินไปภาพตรงหน้านั้นจะหายไปกับอากาศฉันขอสัญญาว่าจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุดเด็กชายยังคงนั่งอยู่ข้างๆมือเล็กวางอยู่บนกระดาษจดหมายที่เปียกน้ำตาเขาไม่พูดอะไรแต่ความเงียบของเขากลับดังที่สุดในห้องมหาเศรษฐีลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างฝนยังตกต่อเนื่องเสียงสายฝนกลบเสียงทุกอย่างจนเหลือเพียงความสงบที่แผ่วเบาเขามองออกไปเห็นสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ลู่เอนไปตามแรงลมรู้ไหมเขาพูดโดยไม่หันกลับแม่ของเธอชอบปลูกต้นไม้พอฝนตกทีไรเธอจะออกไปยืนตากฝนกับดอกไม้ทุกครั้งเด็กชายเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงนั้นแม่เคยพูดครับว่าฝนทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่คำพูดนั้นทำให้หัวใจของชายผู้มั่งคั่งเต้นแรงอีกครั้งเขาหันกลับมาดวงตาเริ่มมีแววของชีวิตที่ไม่เคยเห็นมานานเธอพูดถูกเขากระซิบมันคือการเริ่มต้นใหม่เขาเดินกลับไปที่โต๊ะเปิดลิ้นชักอีกช่องหนึ่งข้างในเต็มไปด้วยของเก่าที่เคยคิดจะทิ้ง รูปถ่ายเก่าๆแหวนเงินที่ขึ้นสนิมตุ๊กตาไม้ที่หักครึ่งหนึ่งเขาหยิบแหวนวงนั้นขึ้นมามองมันในแสงไฟที่สั่นไหวแหวนนี้เขาพูดเสียงแผ่วฉันเคยตั้งใจจะมอบให้แม่ของเธอในวันที่ขอแต่งงานแต่ฉันไม่เคยมีวันนั้นเขายื่นแหวนให้เด็กชายตอนนี้ฉันอยากให้เธอเก็บมันไว้แทนเธอเด็กชายมองแหวนวงเล็กที่เต็มไปด้วยรอยขีดริมฝีปากสั่นแต่ไม่กล้ารับมันเป็นของแม่และแม่ของเธอคือครอบครัวของฉันมหาเศรษฐีผู้เสียงมั่นคง เพราะงั้นมันก็เป็นของเธอด้วย มือเล็กค่อยๆยื่นออกไปรับแหวนไว้ในอุ้งมืออย่างเบามือ โลหะเย็นๆนั้นส่งผ่านความอบอุ่นบางอย่างเข้ามาในหัวใจของเขา เด็กชายก้มหน้าร้องไห้อีกครั้ง น้ำตาไหลลงมาช้าๆเหมือนละอองฝนที่กลั่นจากเมฆแห่งความคิดถึง มหาเศรษฐีเอื้อมมือมาวางบนหัวเด็กชายลูบเบาๆอย่างที่พ่อคนหนึ่งจะทำกับลูก มือที่เคยจับเพียงสัญญาและเอกสารมาวันนี้กลับได้สัมผัสสิ่งที่แท้จริงที่สุดในชีวิต คืนนี้พักก่อนนะ เขาพูดอย่างอ่อนโยน พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นกันใหม่ เด็กชายพยักหน้าเบาๆ แต่ก่อนจะลุกขึ้นเขาหันกลับไปมองรูปของแม่อีกครั้ง แม่ครับ เขาพึมพำในใจ ผมไม่อยู่คนเดียวอีกแล้ว มหาเศรษฐีเดินนำเขาออกจากห้อง ทางเดินยาวในคฤหาสน์ส่องแสงอุ่นจากโคมไฟที่เคยดูเย็นชา ตอนนี้มันดูอบอุ่นเหมือนบ้านจริงๆ พอถึงหน้าห้องนอนเล็กเด็กชายหยุดก่อนเข้าไป เขาหันมามองชายผู้ให้ที่พักและความรักครั้งใหม่ ขอบคุณนะครับคุณ เขาชะงักไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี มหาเศรษฐีมองหน้าเขาแล้วพูดเบาๆด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เรียกฉันว่าพ่อก็ได้ เสียงคำว่าพ่อทำให้เด็กชายยืนนิ่ง ริมฝีปากของเขาสั่นก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆครับ พ่อ คำสั้นๆนั้นเหมือนปลดพันธนาการในใจของทั้งคู่ มหาเศรษฐียิ้มครั้งแรกในรอบหลายปีรอยยิ้มที่ไม่เกิดจากความสำเร็จหรือเงินทอง แต่เกิดจากการได้ยินคำที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีก เมื่อประตูห้องปิดลงเด็กชายนอนลงบนเตียงนุ่มๆ เขาหลับตาแต่ในใจยังเต็มไปด้วยความอุ่นที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ส่วนมหาเศรษฐีกลับไปที่ห้องทำงานเขานั่งลงตรงโต๊ะมองจดหมายที่เปิดค้างไว้ เขาหยิบปากกาขึ้นมาแล้วเขียนบรรทัดแรกลงบนกระดาษใหม่ ถึงลิน วันนี้ฉันเจอลูกของเราแล้ว มือเขาสั่นแต่รอยยิ้มบนใบหน้าไม่จางหาย เขาเหมือนเธอทุกอย่างทั้งแววตาเสียงหัวเราะ และความอบอุ่นที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตต่อไป เขาวางปากกาปิดตาสูดลมหายใจลึก นอกหน้าต่างฝนเริ่มซาเหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบชายคาเบาๆ กลิ่นดินหลังฝนแรกหอมอบอวลอยู่ในอากาศ และในคืนนั้น ชายผู้มั่งคั่งที่สุดในเมืองกลับรู้สึกจนที่สุดในชีวิต จนพอที่จะเข้าใจความหมายของคำว่ารักอย่างแท้จริง แต่ในความสงบที่คลี่คลายอยู่นั้น เขาไม่รู้เลยว่าบางสิ่งในอดีต ยังไม่ได้ถูกฝังลงไปอย่างสมบูรณ์ เพราะในเงามืดหลังกรอบรูปของหญิงสาวคนนั้น มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิดอ่าน และในนั้นมีความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคน ตลอดไป เช้าวันถัดมาแสงแดดยามเช้าสาดผ่านม่านผ้าสีขาวเข้ามาในห้องอย่างอ่อนโยน กลิ่นหอมของกาแฟยาบอลอยู่ในอากาศเสียงนกร้องเบาๆข้างนอกหน้าต่าง เด็กชายตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอุ่นนั้น เขาขยับตัวช้าๆสัมผัสผ้าปูเตียงที่นุ่มจนไม่อยากลุก ทุกอย่างรอบตัวดูแปลกใหม่ ผนังสะอาดพื้นเงา และโต๊ะเล็กที่มีเสื้อผ้าชุดใหม่วางไว้เรียบร้อย เขามองชุดนั้นด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดกางเกงผ้าฝ้ายเรียบ มีป้ายเล็กๆเขียนว่าสำหรับลูกของพ่อ หัวใจของเด็กชายเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว คำว่าลูกของพ่อยังคงก้องอยู่ในใจเหมือนเสียงดนตรีที่ไม่ยอมดับเขาแต่งตัวอย่างเงียบๆแล้วเดินออกจากห้องกลิ่นอาหารเช้าลอยมาแต่จมูกกลิ่นขนมปังอบใหม่ และซุปที่ยังอุ่นบนเตาในห้องอาหารมหาเศรษฐีนั่งอยู่แล้วเขาสวมเสื้อบ้านสีเรียบแทนชุดสูทหรูรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าแทนความเย่อหยิ่งที่เคยมีอรุณสวัสดิ์เขากล่าวพร้อมวางหนังสือพิมพ์ลง เด็กชายยกมือไหว้อย่างเกรงใจอรุณสวัสดิ์ครับพ่อเสียงคำนั้นอีกครั้งทำให้หัวใจของชายผู้มั่งคั่งอุ่นวาบเขาพยายามกลั้นน้ำตาไว้แต่รอยยิ้มกลับกว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัวกินเถอะลูกเดี๋ยวจะเย็นหมดเด็กชายหยิบช้อนขึ้นมือสั่นเล็กน้อยเขาไม่เคยนั่งกินข้าวบนโต๊ะยาวขนาดนี้มาก่อนทุกคำที่ตักเข้าปากมันไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่คือรสชาติของความอบอุ่นที่เขาไม่เคยลิ้มมหาเศรษฐีมองลูกชายเงียบๆเขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในทุกอิริยาบถรอยยิ้มของเด็กชายเหมือนรอยยิ้มของลินทุกประการแต่ในขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างสายตาของเขากลับเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งบนผนังไกลๆกรอบรูปของลินที่ดูเหมือนขยับเล็กน้อยเพราะลมจากหน้าต่างเขาลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้สายตาเขาจับอยู่ที่ขอบกรอบไม้ที่มีรอยแตกเล็กๆภายในรอยแยกนั้นมีบางสิ่งสีเหลืองซีดซ่อนอยู่เขายื่นมือไปดึงออกมาอย่างระมัดระวังมันคือจดหมายซองจดหมายเก่าที่ถูกพับซ่อนเอาไว้ด้านหลังกรอบรูปมือของเขาสั่นทันทีที่เห็นลายมือคุ้นตาบนหน้าซองถึงเขาถ้าคุณยังรักฉันอยู่ลมหายใจของเขาหยุดลงชั่วขณะเขานั่งลงที่เก้าอี้มือค่อยๆเปิดซองออกด้วยความระแวงระคนหวั่นไหวข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวลายมือของลินยังคงสวยงามแม้หมึกจะจางไปตามกาลเวลาถ้าคุณได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าคุณยังเก็บรูปของฉันไว้ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้เพราะมีบางอย่างที่คุณควรรู้เด็กชายคนนั้นเขาไม่ใช่ลูกของคุณมือของมหาเศรษฐีชะงักทันที หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุอกเขาอ่านต่ออย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นตอนที่คุณจากไปฉันเสียใจมากฉันพยายามลืมแต่ฉันก็มีใครอีกคนที่ช่วยฉันยืนขึ้นได้เขาจากไปก่อนที่ลูกจะเกิดฉันไม่อยากให้ลูกต้องเติบโต โดยไม่มีพ่ออีกคนหนึ่งในชีวิตและฉันเชื่อว่าหากวันหนึ่งลูกได้เจอคุณคุณจะเข้าใจโดยไม่ต้องให้อธิบายอย่าโกรธฉันเลยฉันเพียงอยากให้ลูกได้รู้จักความรักแม่ จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันก็ตามมือของชายผู้มั่งคั่งสั่นแรงจนกระดาษแทบหล่นเสียงในหูเริ่มพร่ามัวหัวใจราวกับถูกกระชากออกจากอกเขาลุกขึ้นยืนแต่ขาแทบไม่มีกำลังความคิดสับสนถาโถมเข้ามาในหัว ความรักความสูญเสียความให้อภัยทุกอย่างปะทะกันในใจไม่จริงเขาพึมพำเบาๆลินทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเขามองไปทางเด็กชายที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่รอยยิ้มของเด็กชายยังคงสดใสเขาไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาเพิ่งเปลี่ยนไปอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวมหาเศรษฐีมองอยู่นานภายในใจเขาเต็มไปด้วยเสียงสองเสียงที่ต่อสู้กันเสียงหนึ่งบอกให้บอกความจริงอีกเสียงหนึ่งกลับกระซิบให้เงียบไว้เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ในแววตาเด็กชายคนนั้น เขาหลับตาแน่นสูดลมหายใจยาวเมื่อเปิดตาอีกครั้งสายตาเขาอ่อนโยนขึ้นเขาพับจดหมายใส่ซองเดิมแล้วเก็บกลับไปไว้หลังกรอบรูปอย่างเดิมบางความจริงเขาพึมพำไม่จำเป็นต้องทำลายหัวใจของเด็กบริสุทธิ์เขาเดินกลับไปที่โต๊ะอาหารนั่งลงข้างลูกชายอีกครั้งเด็กชายเงยหน้ามองแล้วยิ้มพ่อครับจะไปไหนมาเหรอครับมหาเศรษฐียิ้มตอบพ่อแค่ไปดูรูปเก่าๆของแม่เธอเท่านั้นเองเด็กชายหัวเราะเบาๆแม่ยิ้มสวยใช่ไหมครับใช่ชายคนนั้นตอบเสียงสั่นเล็กน้อย แม่ของเธอยิ้มสวยที่สุดในโลกเลยลูกเขายื่นมือไปลูบผมเด็กชายเบาๆในใจเขารู้ว่าแม้สายเลือดอาจไม่ผูกพันแต่ความรักที่เกิดขึ้นในหัวใจตอนนี้จริงแท้ยิ่งกว่าสายเลือดใดๆและในขณะที่ทั้งสองกำลังกินอาหารเช้าด้วยกันอย่างอบอุ่นสายตาของชายผู้มั่งคั่งเหลือบไปเห็นนกสองตัวเกาะอยู่บนขอบหน้าต่างหนึ่งตัวมีปีกสีขาวอีกตัวมีขนสีเทาเข้มมันเกาะอยู่ใกล้กันภายใต้แสงอาทิตย์ที่เริ่มส่องเข้ามาหลังฝนเขามองภาพนั้นแล้วรู้ในทันทีว่าบางครั้งครอบครัวไม่ได้เกิดจากสายเลือดแต่มันเกิดจากการเลือกที่จะรักและในเช้าวันนั้นเสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กชายกับรอยยิ้มของชายผู้มั่งคั่งกลายเป็นเสียงใหม่ของบ้านหลังนี้เสียงที่แม้ผู้หญิงคนนั้นจากไปนานแล้วก็ยังคงก้องอยู่ในทุกลมหายใจของพวกเขาหลายปีผ่านไป ฤดูฝนวนกลับมาอีกครั้งสวนหน้าคฤหาสน์เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวสดและกลิ่นดินชื้นหลังสายฝนแรกเสียงหัวเราะดังมาจากลานกว้างเด็กชายในวันนั้นเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม ใบหน้ามีรอยยิ้มมั่นใจแต่ยังคงมีประกายอ่อนโยนแบบเดิมในแววตา มหาเศรษฐีผู้เคยโดดเดี่ยวในอดีตนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นมะม่วงใหญ่เส้นผมของเขาเริ่มขาวแต่ดวงตายังอบอุ่นเหมือนเดิมเขามองดูชายหนุ่มตรงหน้าอย่างภาคภูมิใจแม่ของเธอถ้าได้เห็นตอนนี้คงยิ้มแน่ๆเขาพูดเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความสุขชายหนุ่มหันมายิ้มตอบผมรู้ครับพ่อผมรู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้เสมอเขาชี้ไปที่อกของตัวเองอยู่ในหัวใจของเราสายลมพัดเบาๆกลีบดอกไม้ปลิวร่วงลงบนพื้นดวงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้ส่องแสงอบอุ่นทาบลงบนสองเงาที่นั่งเคียงกันมหาเศรษฐีหยิบกล่องเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อข้างในคือแหวนเงินวงเดิมที่ขึ้นสนิมเล็กน้อยเขาวางมันลงในมือของลูกชายเก็บไว้นะลูกเขากล่าวอย่างอ่อนโยนมันเคยเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ฉันทำหายไปแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ฉันได้คืนมาชายหนุ่มก้มลงมองแหวนน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขายกมือขึ้นจับมือพ่อไว้แน่นขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือผมในวันนั้นมหาเศรษฐียิ้มขอบคุณที่เรียกฉันว่าพ่อในวันนั้นเช่นกันทั้งคู่หัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นกลมกลืนไปกับเสียงฝนบางๆที่เริ่มโปรยลงมา ราวกับฟ้าเองก็อยากร่วมยินดีสายฝนไม่ได้ทำให้พวกเขาหลบหนีกลับทำให้ทั้งสองคนยื่นมือออกไปรับหยดน้ำด้วยรอยยิ้มเหมือนครั้งหนึ่งที่ลินเคยทำและเมื่อฝนซาแสงสุดท้ายของวันก็ทาบลงบนสวนที่เปียกชื้นเสียงของหญิงสาวในความทรงจำแว่วขึ้นในใจของมหาเศรษฐี ฝนทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสูดลมหายใจลึก น้ำตาไหลพร้อมรอยยิ้ม ตอนนี้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะในบ้านหลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยความว่างเปล่า กลับมีทั้งเสียงหัวเราะความรักและความหมายของคำว่าครอบครัว และที่ตรงนั้น ใต้สายฝนที่โปรยเบาๆ เรื่องราวของความผิดพลาดการให้อภัยและความรัก ก็ได้เดินทางมาถึงจุดจบที่แท้จริง จบลงไม่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยหัวใจที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง